เด็กๆคะเดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนการอ่านสะกดคำนะคะ ในบทที่ 4 ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราทบทวนกันเสร็จเราก็จะสอบเก็บคะแนนในการอ่านในบทที่ 4 เรื่องตามหานะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆคะไปสไลด์แรกเลยค่ะตอโอโต คอโอโค
สวัสดีค่ะครูที่ทาพรสุนาถูก
ไอ ค่ะ คุณครูเริ่มสะกดคำแล้วนะคะ กอไอไว จอไอใจ ยอไอใย ทีนี้สะกดคำเสร็จแล้วอ่านเป็นคำนะคะมีคำว่าโต โค ไป ไว ใจ ใย นะคะต่อไปทีนี้เราจะไปฝึกสะกดคำกันนะคะ คำนี้อ่านว่าใบโบกสะกดเป็นบอไอใบ บอโอโบโบกอโบกใบโบกนะคะต่อไปโยกไปสะกดเป็น ยอโอโยโยกอโยกปอไอไปโยกไป ไถนาสะกดเป็นถอไอไถ นออานาไถนา ธานีสะกดเป็นทออาทานออีนีธานี มีโคสะกดเป็นมออีมีคอโอโค มีโค โลเลสะกดเป็นลอโอโลลอเอเลโลเล เวลาสะกดเป็นวอเอเวลออาลาเวลา หาแพสะกดเป็นหออาหาพอแอแพ หาแพนะคะทีนี้หลังจากที่เราสะกดคำแล้วนะคะอ่านสะกดคำแล้วเรามาอ่านเป็นคำกันค่ะเริ่มที่ ใบโบกโยกไป ไถนาธานีมีโค โลเล เวลา หาแพเห็นไหมคะ สำหรับคำที่เราจะฝึก อ่านและสอบกันวันนี้นะคะมีแต่คำง่ายๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านกันค่ะ